ก็มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ รถยนต์มือสองเช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว รถรวมนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะค่ะ จะมีทั้งรถเก๋งและก็รถกระบะนะคะค่ะอ่ะอันนี้เราจะให้ดูรวมๆเลยนะคะ ค่ะว่ามีรถคันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะค่ะเป็นคันนี้ก็จะเป็นตัวโตโยต้านะคะยาริสนะคะอ่ารถคันนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะค่ะราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ มาค่ะไปดูคันถัดไปนะคะก็จะเป็น ซูซูกิสวิฟนะคะสำหรับรถอีโครถเล็กนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะหารถใช้อยู่นะคะผ่อนสบายๆนะคะก็จะเป็น สวิฟนะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะอ่าราอ่าปี สองพัน สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ นะ ในส่วนรถคัน ถัดไปตัวนี้ก็จะเป็นนิสสันนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นนิสสันนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นนิสสันอเมร่านะคะปี สองพันสิบแปด นะคะอ่าสีดำนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทนะคะอ่าค่ะสวยๆเลยนะคะ รถเดิมๆนะคะอ่า ไม่มีพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุหนักนะคะไม่มีการจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะค่ะอันนี้การันตีได้เลยนะคะ ค่ะ อ่าหรือจะเป็นในตัวของส่วนตัวกระบะนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu นะคะ D-Max นะคะ ค่ะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ สวยเลยค่ะอ่าในส่วนของอ่ารถคันนี้นะคะ จะเป็น Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะปี สองพันสิบเก้า ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ อ่า สีสวยนะคะ สำหรับใครที่ชอบหรือหลงไหลในสีนี้นะคะ อ่าเข้ามาดูได้นะคะที่เพชรยนต์ ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนี้นะคะค่ะแล้วก็ถัดมาคันนี้นะคะก็เป็น Isuzu นะคะอ่าตัวนี้จะเป็น Mu X นะคะคันสีดำนะคะอ่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ อ่าไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวนะคะก็ให้นึกถึง Isuzu Mu X นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนะ ถ้าไปซื้อป้ายแดง ก็ ล้านกว่านะคะ แต่มือสองนะคะ สภาพเหมือนได้ใหม่นะคะ ก็ราคา เก้าแสน นะคะอ่าประหยัดเงินไปได้เยอะนะคะ ค่ะ อ่า หรือ ใครที่ชอบ Fortuner นะคะ Fortuner นะคะ Toyota Fortuner นะคะ คันนี้นะคะ สีดำนะคะอ่า แม็กนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ สวยเลยค่ะ อ่าตัวนี้จะเป็น สองจุดแปด นะคะ อ่าปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อ่าราคาเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทนะคะ ค่ะ รถสวยเหมือนได้ รถใหม่ป้ายแดงไปใช้เลยนะคะอ่าไม่วิ่งน้อยด้วยนะคะ ค่ะ อ่ารถเรามีให้เลือกมากมายนะคะอ่าลูกค้าสนใจเป็นกระบะเป็นรถ เจ็ดที่นั่งนะคะ อ่าสามารถเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์นะคะ ค่ะ อ่า วันนี้ตี้ก็ขอฝากรีวิวรถรวมไว้หน่อยนะคะค่ะถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ กรุงเทพมีนบุรีค่ะ อ่าซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะอ่าสาขาสองนะคะ อยู่อ่าถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะค่ะสนใจติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแพตตี้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว ไว้เท่านี้นะคะ ฝากติดตามติดชมกด Subscribe ให้แพทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ